ทักทายยามเย็นเฟสแปดนะครับ เดี๋ยวน้องเบสจะพาไปดูกระเบื้องโรงจอดรถ ลายใหม่ของเฟสเรา นะครับ ที่จริงกระเบื้องลายนี้เขาก็มีขายมาตลอดแหละแต่ว่า เป็นลายใหม่ของเฟสแปดเราพาไปชมว่าสวยงามขนาดไหนน้องเบสรออยู่ที่หน้าประตูแล้วครับน้องเบสทักทายนะครับ เย้น้องบอสอยู่ไหนเอ่ย นี่น้องบอสก็มาด้วยเดี๋ยวจะพาไปชมนะครับว่าสวยงามขนาดไหนยาแนวแล้วไปกัน ฝนตกมาตลอดจริงๆครับช่วงเวลา ตั้งแต่เดือนที่ผ่านมาจนถึงเดือนนี้ <laughs> ฝนฝนตกมาตลอด อ่าน้องเบสเปิดโชว์หน่อย ฟูบ นี่ นี่ครับ ที่ครับคุณสิริชาพักกระเบื้อง หกสิบคูณหกสิบ ผิวมันจะหยาบๆหน่อยนะครับ ปูในที่โล่งได้ปูภายนอกได้ ยาแนวแล้วโอ้โหดูเส้นยาแนว เสมอกัน นะ เส้นเล็กๆประมาณ หนึ่งถึงสอง มิลประมาณนี้ปูแบบเว้นร่องเล็ก สวยงามไหมครับ อ่าน้องบอสลองบอสลองถอดรองเท้าเดินเข้าไปดูสิลูก ถอดรองเท้าเดินเข้ามา นี่ ยาแนวเรียบร้อย นี่น้องบอสชิวๆเลย ดีครับคุณสุนทรคุณปิ้น คุณวิวัฒน์ ฝาบ่อพัก ก็ปูกระเบื้องให้ด้วย slope ต้องได้นะครับ สีออกเทาๆเข้ากับคานล่างเราพอดี เข้ากับคานรอบบ้านเราเราทาสีเทาๆพอดีคานรอบบ้าน บอสชี้คานรอบบ้านให้ดูสิ ใช่ด้านล่างตรงนี้นะครับนี่ตรงนี้นี่ จะเข้ากันพอดี สวยงาม Enjoy Home เฟสแปดอำเภอขามทะเลสอจังหวัดนครราชสีมา หลังนี้เป็นหลังที่สองตามผังหลังที่หนึ่งก็ปูเสร็จแล้วนะครับ สวยงามเช่นกัน นี่ เหลือช่างสี เก็บงานรั้ว เหล็กระแนงงานฝ้างานโดยรอบทั้งภายนอกและภายในทั้งหมด หลังที่ สองที่เราเห็นกันอยู่สี จริงที่เราทาก็เป็นสีจริงที่ทาเทสรอบแรกนะครับ ยังไม่ใช่เป็นสีที่เก็บงานแบบสมบูรณ์นะ เพราะเราเลือกใช้สีใหม่ เราเลือกใช้สีใหม่ ก็เลยให้ช่างมาทาสีลองดูว่าเอ้ย สีนี้จะไปได้ไหมสวยงามขนาดไหน กระเบื้องก็แบบใหม่เดี๋ยวเสาโชว์สองต้นนี้ ด้านหน้าบ้าน จะต้องติดตั้งบัวด้วยนะครับ จะต้องติดตั้งบัวตกแต่งไอ้ขาวๆนี่ ต้องติดตั้งบัวตกแต่งขาวๆนี้ด้วยนะ ดีครับพี่ประเสริฐ พี่อาติเพอาติเทพนะฮะ ติดตั้งบัวขาวๆนี้ด้วย ยังไม่ได้ติดตั้ง เสาโชว์ก็ติดตั้งด้วยมันก็จะเป็นซ้อนกันสามชั้นสี่ชั้นไปเลย <laughs> เนี่ยเอาแบบจัดเต็มไปเลย นี่ ท่านใดที่เริ่มขึ้นโครงหลังคาช่วงนี้นะครับแล้วจะใช้หลังคากระเบื้องโดยเฉพาะแผ่นเรียบแนะนำให้สั่งล่วงหน้าไว้เลยนะ ช่วงนี้ ของทิ้งช่วงหน่อยนึงเพราะว่ามีความต้องการเยอะมากๆท่านเจ้าของโครงการเกิดขึ้นใหม่เยอะมากๆนะฮะ หลังคาสวยๆอย่างนี้มีความต้องการสูงมากๆหลักๆที่ก็ใช้กันกับตาเพชร อ่าแล้วก็ตาช้างนั่นแหละ ที่ใช้กันของเราตาเพชรนะครับ ตาเพชร แบบแผ่นเรียบ ฝั่งนู้นจะเป็นแบบ ซีแพ็ค แผ่นเรียบก็จะดูพรีเมียมขึ้นมา ยังไม่มาเลยหลังที่สามแล้วก็หลังที่สี่ กระเบื้องหลังคายังไม่มาทิ้งช่วงทีมงานเราท่านใดที่เริ่มขึ้นโครงหลังคา และจะใช้หลังคากระเบื้อง แนะนำสั่งล่วงหน้าไว้เลย <laughs> นะฮะ แล้วฝนตกเยอะด้วยช่วงนี้ ช่วงนี้ฝนตกเยอะทั่วประเทศ เราไประยองมาฝนก็ตกนะครับแต่ว่าไม่ได้ตกหนักอะไรมากมายตกเบาๆ พอที่จะเที่ยวได้พอที่จะไปกินอาหารทะเลได้ <laughs> เพิ่งเดินทางมาถึงนะนี่เพิ่งเดินทางมาถึงที่ Enjoy Home Feed แปดอำเภอขามทะเลสอจังหวัดนครราชสีมา แล้วก็แวะมาหน้างานเลยยังไม่ถึงบ้านเลยยังไม่ถึงบ้านมาถึงหน้างานก่อน พาน้องบอสน้องเบสไประยอง แวบเดียว เหมือนว่า วับไปวับไปวับไป หลังที่สี่ตีตะแกรง นะครับแล้วก็จะสลัดดอกต่อไปบางจุดก็มีการสลัดดอกแล้ว เพื่อที่จะฉาบ เมื่อวานนี้น่าจะตก วันนี้เนี่ยที่ชื้นๆนี่คือมีการฉีดน้ำเตรียมฉาบพรุ่งนี้ หลังที่สาม รอหลังคาไม่ไหวฉาบเสร็จเรียบร้อยแล้ว <laughs> หลังที่สี่น่าจะเริ่มฉาบพรุ่งนี้นี่ครับ ตีตะแกรง ตีตะแกรงนะตามตะเข็บตามเอ็นทับหลัง ตาม รอยต่อระหว่างเสากับผนังอะไรพวกนี้ แล้วก็ฉีดน้ำ ใส่ให้ชุ่มเลย น้ำนองเลย มันก็จะเปียกๆอยู่เห็นไหมครับ พอตอนเช้าก่อนที่จะฉาบเขาก็จะฉีดอีกรอบหนึ่ง พออิฐมอนหรือว่าอิฐแดงหมาดๆก็เริ่มขึ้นปูน กว้างมากๆครับสามห้องนอนสองห้องน้ำหนึ่งห้องรับแขกขนาดใหญ่สามเมตรห้าสิบคูณหกเมตรแล้วมันก็มา รับกันกับบริเวณ โอเพนด้านหน้าห้องนอนทั้งสามห้องแล้วก็หน้าห้องน้ำรวมหน้าห้องครัวอีกมันก็เลยยิ่งทำให้แปลนพื้นลักษณะนี้ดูกว้างดูโล่งมากๆแล้วก็ห้องครัวแบบจัดเต็มไปเลย สามเมตรห้าสิบคูณสี่เมตรห้าสิบ ริมนอกก็ประมาณสามเมตรหกสิบ สามเมตรเจ็ดสิบนั่นแหละครับ คูณสี่เมตรห้าสิบโอ้ อลังการ ยังไม่ยังไม่มีหลังคามานะแต่ทีมงานเราฉาบเราไม่ไหว หลังที่สามก็ฉาบเสร็จเรียบร้อยแล้ว สวัสดีครับคุณชานาน พี่ประเสริฐฝนตกไหมครับ พี่อติเทพฝนตกหรือเปล่าครับผมคุณสุริชาพัก ฝนตกไหมครับแถวแถวบ้าน อ่ากระเบื้องโรงจอดรถสีโอเคครับเข้ากันเลยเข้ากับตัวบ้านเข้ากับคานรอบบ้านเลยนะครับถือว่าผ่านสวยงาม เวลายาเนี่ยออกมาแล้วก็ดูสะอาดสะอ้านด้วย งานฉาบ ฉาบผนังรอบนอก สวยงาม นะ สวยงาม แดดไม่จัดด้วยก็ฉาบได้ง่ายขึ้น ห้องน้ำ หลังที่สามถึงหลังที่เจ็ดเนี่ยห้องน้ำก็จะใหญ่ขึ้นด้วยอีกห้าสิบเซนสองเมตรห้า สองเมตรคูณสองเมตรห้าสิบดูสิครับโอ้โห ห้องน้ำรวมที่ใหญ่มากๆ อ่าดูจากกล้องในไลฟ์เป็นไงครับ งานเหล็กโครงหลังคาผ่านไหมครับ เรียบร้อยดีไหมครับ อ่าฝนตกทุกวันดูแลสุขภาพด้วยขอบคุณมากครับผม เรา เราวาร์ปนะนี่เราวาร์ปไปที่ระยองมา นอนระยองหนึ่งคืน พาน้องบอสน้องเบส แวะเที่ยวนิดๆหน่อยๆถ่ายรูป แล้วก็เดินทางกลับมาอย่างรวดเร็ว อาจจะไม่ได้ ประสานทีมงานเราบอกกล่าวทีมงานเราก็ขออภัยด้วยเพราะเราก็ไม่อยากที่จะรบกวนท่านเจ้าของโครงการเราอยากไปไหนมาไหนแบบ โดยที่ไม่ต้องไป ให้ท่านเจ้าของโครงการในพื้นที่ ต้องมาเสียเวลาเสียการเสียงานอะไรประมาณนี้นะครับเดี๋ยวโอกาสดีๆอาจจะมีการเจอกันในสถานที่ต่างๆอันนั้นก็อีกกรณีหนึ่ง นะครับแต่กรณีที่เดินทางแบบนี้ก็อยากให้ทุกๆคน ไม่ต้องมา อะไรล่ะมาเสียเวลากับการที่เราจะต้องไปไหนมาไหนอย่างเงี้ยนะครับ แต่หลายๆท่านก็ทักทายมาสอบถามมาก็ขอบคุณมากๆนะครับ หากรุงเทพลาดพร้าวฝนตกไหมครับ เดี๋ยวจะพาไปตรวจงานฉาบ หลังที่สาม เสาโชว์ด้านหน้าสี่สิบคูณหกสิบ ฉาบเรียบร้อย ทั้งภายนอกและภายใน ฝั่งที่ติดกับบ้านหลังที่หนึ่งสองเดี๋ยวมาดูซิว่าฉาบหรือยัง ด้านนอก อ่าเหลืออยู่ประมาณ แผง แผงอ่าด้านหลัง ด้านหลังห้องครัว แล้วก็ข้างห้องน้ำพรุ่งนี้ก็น่าจะจบแล้วก็มาฉาบหลังที่สี่ต่อไป ฟุบ หน้างานก็จะประมาณนี้ตลอดนะครับ สองสามสองสามสัปดาห์ที่ผ่านมานี่คือฝนตกตลอดหน้างานเราก็จะประมาณนี้ตลอด <laughs> แต่ของเราดินดีนะ ถ้าเราใช้ดินดีในการถมในการปรับพื้นที่ของเราเวลาฝนตกมาอะไรพวกนี้ดินมันก็จะแน่นมันจะไม่ เลอะจนเกินไป ดินร่วนนะครับดินร่วนแนะนำนะดินร่วน ดินร่วนปนทรายอะไรเงี้ยจะดีมากๆดินดำๆดินแดงๆอะไรเนี่ยคือไม่เอานะแล้วก็ดินเป็นก้อนๆใหญ่ๆเนี่ยคือไม่เอา หน้างานเราประมาณนี้ ถึงแม้จะดู แฉะๆหน่อย แต่โดยรวมถือว่าหน้างานสะอาดสะอ้าน เรียบร้อยไม่รกรุงรังดูสิครับหน้างาน ก็ขอบคุณทีมงาน ช่างทีมงานทุกๆคนนะครับทุกๆทีมที่เกี่ยวข้อง ที่ช่วยกันดูแลหน้างานอย่างดีมากๆนะครับ อาจจะมีน้ำขังมีอะไรบ้างเพราะฝนมันตกตลอดจริงๆ แต่ทีมงานเราลองสังเกตดูสิครับจะไม่รกไม่สกปรกไม่มีเศษอิฐหินปูนทรายอะไรที่ ดูแล้วมัน ชวนให้อันตรายแล้วก็เวลาถ่ายรูปเวลาทำคอนเทนต์ต่างๆมันดูไม่สบายตา ทีมงานแล้วก็ให้ความสำคัญกับเรื่องนี้ ขอบคุณมากๆนี่ภายในนะครับผมภายในดูห้องรับแขกสิครับ เนี่ย โอ้โห ลึกไปหกเมตร ลึกไปหกเมตรจากประตูกระจกที่ทางเข้านะลึกไปหกเมตร มุมนู้นก็น่าจะเป็นวางตู้โชว์อะไรอย่างงี้นะ อ่าวางตู้โชว์มุมนี้น่าจะเป็นทีวีนะมุมนี้ผนังเนี่ย ฝั่งนู้นจะเป็นตู้โชว์ฝั่งนี้จะเป็นโซฟาสวยงามลงตัว นี่ไง บริเวณจุดเชื่อมต่อระหว่างห้อง จะเป็นลาน โล่งๆก็ทำให้ห้องรับแขกดูกว้างขึ้นไปอีกเมื่อก่อนพอเจอห้องรับแขกเราแปลนพื้นเดิมพอเจอห้องห้องรับแขกก็จะเป็นทางเดินหนึ่งเมตร เข้าไปหาห้องแต่ละห้องแล้วก็ผ่านไปหาห้องครัวต่อไปแต่นี่มันจะเป็นลานด้านหน้านี้เนื่องจากเราปรับเปลี่ยนแปลนพื้นใหม่ นี่ สวัสดีครับ เสียมิกคุณรณพัฒน์นะครับ อ่า ห้องนอนที่สอง เดินเข้ามาฟุบจะเป็นห้องนอนที่สาม ที่เห็นอยู่ของเราใช้ ปูนฉาบเสือพัดผสมกับทรายละเอียดฉาบอยู่นะ ไม่ได้ใช้ปูนฉาบสำเร็จ นะครับยังผสมทรายอยู่ ห้องครัว ทีมงานเราเวลาฉาบก็จะฉาบสุดจนถึงเหล็กอเสเลยนะครับ ท่อ เวลาเขาเดินท่อก็ให้เขาเดิน พ้นไว้ประมาณนี้นะโผล่ไว้ประมาณนี้เห็นไหม โผล่ไว้ประมาณนี้ บางที่ก็เดินท่อไว้แบบไม่ได้โผล่หรือว่าโผล่น้อยจนเกินไปพอถึงงานฉาบ ก็ไปฉาบปูนอุดฉาบปูนปิด ช่างไฟก็ต้องมาตามแก้อีก มีปัญหากันอีกอะไรนิดๆหน่อยๆ รายละเอียด โดยรวมถือว่าสวยงามครับผมนี่ห้องนอนใหญ่ด้านหน้าที่มีห้องน้ำในตัว ห้องน้ำในตัวห้องน้ำในห้องนอนสองเมตรคูณสองเมตร เดี๋ยวทีมงานปูกระเบื้องเขาจะมาฉาบของเขาเองห้องน้ำ จุดนี้ก็จะเป็นจุดจอดรถ ครับจุดนี้ก็จะเป็นจุดจอดรถ มองไว้มองไปจาก ห้องนอนใหญ่ด้านหน้า ตัวนี้เป็นช่องหน้าต่างใช่ไหมครับ มองก็จะเจอจุดจอดรถแล้วก็จะปูกระเบื้องโรงจอดรถตรงนี้ไง เหมือนอย่างหลังที่หนึ่งหลังที่สองที่เราพาดูตั้งแต่ต้นไลฟ์ หลังคายังไม่ได้มุงนะครับแต่ว่าฉาบ ภายในเสร็จเรียบร้อยแล้วภายนอกจบพรุ่งนี้ ฉาบได้เหมือนกันครับอย่างที่บอก ส่วนใหญ่เขาจะฉาบหลังจากที่มีการมุงหลังคาแล้ว เพราะว่า ป้องกันฝนป้องกันแดดป้องกันความสูญเสียความเสียหายต่างๆแต่ถึงแม้ว่ายังไม่ได้มุงหลังคาก็สามารถที่จะฉาบได้ นะก็สามารถที่ฉาบได้เช่นกัน หลังที่หนึ่งหลังที่สองก็จะหัน หลังบ้านให้กับหลังที่สาม เพราะหลังที่หนึ่งจะหันหน้า อีกด้านหนึ่ง ส่วนหลังที่สามถึงหลังที่เจ็ดก็จะหันหน้า ออกถนนภายในโครงการ หันหน้าออกด้านถนนภายในโครงการ เพราะถนนเราจะตัดเป็นรูปตัวทีเนี่ยครับนี่ ด้านหน้าจะเป็นเหมือนหัวตัวทีนะครับฟุบ แล้วก็จะเป็น ส่วนของตัวทีวิ่งยาวไปสุดหลังที่เจ็ดด้านหลังนู่นเลย หลังที่หนึ่งสองหันหน้าออกถนนด้านหน้า อ่าของโครงการตรงหัวตัวทีนะถ้าว่าจริงๆนะด้านบน หลังที่สามถึงเจ็ดก็จะหันหน้าออกถนน ภายในโครงการที่เราตัดเป็นลักษณะของตัวที ฝั่งนี้ก็จะได้อีกเจ็ดหลัง เป็นจัดสรรขนาดเล็กพิเศษ นะครับ อ่าจะ กรณีแนวรั้วแนวรั้วกับถนนเนี่ยแนวรั้วนี่เราสามารถที่จะสร้างตามแนวเขตโฉนดเราได้เลย Enjoy Home เราเรา สร้างริมในของโฉนดนะครับแนวรั้วนี่คือเราสามารถสร้างแนวเขตของโฉนดได้เลยนะแต่แนวผนังของตัวบ้าน ต้องมีระยะห่างระยะล่นจากแนวเขต ไม่น้อยกว่าสองเมตร ในตำแหน่งที่มีช่องแสงหน้าต่างประตูระเบียงอาคารที่มีความสูงไม่เกินเก้าเมตร นะครับ แต่ว่าแนวรั้ว แนวรั้วกำแพงนี่เราสามารถสร้างตามแนวเขตโฉนดเราได้เลยแนวเขตที่ดินเราได้เลย ดินก็ยังถมไม่เต็มพื้นที่นะครับนี่ ทยอยถมไปเรื่อยๆนี่ก็ถมเพิ่มหลังที่ห้าหก ได้อีกสองหลังเดี๋ยวก็จะให้ทีมงานเราทำกำแพงกันดินด้านหลังนี่เราจะถมเพิ่มไปถึงหลังที่เจ็ด แปดทับสองเนี่ยทยอยถม ทยอยถมอย่างนี้ดีทำให้ดินแน่นไปเป็นชั้นๆเป็นชั้นๆด้วย แล้วก็ไม่ได้มีผลกับโครงสร้าง เพราะว่ามันไม่ได้มากระแทกอะไรรุนแรงขนาดนั้น ไม่ได้สั่นสะเทือนรุนแรงอะไรขนาดนั้น ฟุบ ด้านข้างบ้าน สวยงามมากๆเดี๋ยวจะลงสีรั้วกำแพงก่อนถึงจะเห็นว่าเหล็กระแนงอ่ะ มันจะโอเคไหมประมาณนี้หรือจะต้องมีสีอะไรมาตัดอีกหรือเปล่า แต่โดยโดยส่วนตัวผม เราอยากที่จะมีอะไรมาตัดอีกสักหน่อยนึงแต่ว่าขอลองทาสีเสาทาสีคานทาสี บล็อกช่องลมก่อน บางทีตอนนี้มันยังดูแบบเหมือนยังไม่ค่อยขึ้นเท่าไหร่ แล้วสีตัวบ้านก็ต้องเก็บอีกรอบนึงนะครับเนี่ยต้องเก็บอีกเก็บอีกรอบถึงสองรอบนึงแหละ อันนี้คือเราทาเพื่อที่จะรู้ก่อนว่าสีนี้สีนี้โอเค ไปต่อได้ประมาณนี้เฉย สวัสดีตอนเย็นนะครับเป็นไงบ้างครับผมแต่ละพื้นที่แต่ละหน้างานของทีมงานเราเป็นยังไงกันบ้าง เดินทางมาถึงปุ๊บก็รีบมาไลฟ์ทักทายทีมงานเราเลยนะครับคิดถึงกัน นะครับคิดถึงกัน ตอนเย็นๆเราต้องมาเจอกันอย่างนี้เห็นบรรยากาศชิลๆสบายๆส่งต่อกำลังใจดีๆว่าการสร้างบ้านขายเริ่มต้นจากหนึ่งหลังแรกก็ได้ โอเคไหม เจรจาแบ่งแยกในนามเดิมได้เสนอโปรเจกต์ผู้ร่วมลงทุนได้ ขาย สาม ดี ขายผังโครงการ ก่อนได้ โอเคนะครับขอพาน้องบอสน้องเบส กลับบ้านไปเคลียร์ของโอ้โหต่างๆที่ อัดรถมานะครับใส่รถมาแล้วก็จะต้องไปหาอาหาร ให้ทีมงาน ทานอีกตอนเย็นนี้เดี๋ยวเจอกันในไลฟ์ต่อไป นะครับถึงแม้ว่าจะมีเวลาห้านาทีสิบนาที เราก็ต้อง ส่งต่ออะไรบางสิ่งอย่างให้กับ เอฟ ซี ของเราจำไว้นะ นี่คือโลกยุคปัจจุบัน อย่าปล่อยมือจากความฝันของตัวเองการสร้างบ้านขายเริ่มจากหนึ่งหลังก็ได้ผมโค้ชเดี่ยวแล้วเจอกันครับผม สวัสดีครับบ๊ายบาย สวัสดีครับคุณเบน